สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันนะครับ ก็มาดาวน์โหลดที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวเรามา test กัน สองสิ่งนี้ ความแตกต่างจะเกิดเช่นไรนะครับ กับทั้ง monster และกับบอสนะครับ เราจะไปลองที่ monster ตีเราเข้านะครับ เราจะไปลองกับ monster ที่ตีเราเข้า และกับบอสที่มันตีเราเข้าอยู่แล้ว 100% นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกัน เริ่มต้นที่แพนด้าน้องรักของเรานะครับ ปาไปหนึ่งทีครับ ปาไปกี่ 3,500 ครับ เราเฉลี่ยนะ เราเอาค่าเฉลี่ยนะ เอาไม่ตีล่ะ อัพไปหนึ่งที 1,900 นะครับ 1,800 นะครับ 1,800 เดี๋ยวผมขอเปิดรับเด้งเลือดแล้วกันจะได้อยู่นาน 1,800 อัพไปที 3,400 นะครับ 1,900 เฉลี่ยน่าอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 1,900 ค่ากระโดดอยู่ที่ประมาณ 3,500 กับ 3,400 อ่ะ 3,500 3,400 1,800 ตลอดนะ เราจะอยู่ที่เลขนี้ตลอดเลย สำหรับ อันนี้นะครับสำหรับชามเหลืองนะสำหรับชามเหลืองนะ ตลอดไม่เพี้ยนไปจากนี้เลยนะ อ่ะ 1,900 เป๊ะ 1,800 1,900 3,400 กับ 3,500 แค่นั้นตลอดเลยนะครับ จนผมหมดแล้วนะ buff ผมหมดแล้วเดี๋ยวเรารอ buff ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาใช้อันนี้กัน ผมอะโคตรหวังนะเพื่อนๆว่าอันนี้จะดีกว่า ผมโคตรหวังนะว่าอันนี้จะดีกว่า แต่ปัจจุบันเนี้ย อันนี้มันคือดีกว่า อันนี้มันคือดีกว่า เดี๋ยวรอ buff สักแป๊บนึงนะครับ ไป เราไปต่อกับอันนี้นะครับ เมื่อกี้ 1,800 ถึง 1,900 และถ้ากระโดดตีของแพนด้าคือ 3,400 ถึง 3,500 นะครับ ยังไงก็ไม่เกินนี้ เดี๋ยวลองดูว่าถ้าเราใส่อันนี้จะเหลือเท่าไหร่ อยากรู้ต้องลองครับ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตับไปหนึ่งที โอ้ 1,900 ครับ โอ้ 1,800 ครับ ไอเวนเท่ากันซะงั้น เฮ้ย กูมีความหวังว่ามึงจะลดน้อยกว่านะ ตับ 1,800 ครับ ตับ 1,900 ครับ ตับ 1,800 เหมือนเดิมครับ โบ๊ะไปหนึ่งที 3,600 ไอเวนแรงขึ้นซะงั้น เมื่อกี้กูไม่มี 3,600 มึง 3,600 มาได้ไงเนี่ยไอด้า ตับไป 3,000 เดี๋ยว 3,700 เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน 3,700 ได้ไง โดนตีปกติคือเท่าเดิม โดนตีปกติคือเท่าเดิมนะครับ แต่พอใช้ skill แรงขึ้นนะ อันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะครับ ตับ35ไอ้เหี้ยมันต้องยี้จะตับ เราตายหาเลย <laughs> เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ กูตกใจแต่เมื่อกี้ผมเห็นมันบอกว่ามีรถป้องกันอะไรอยู่แวบๆเนี่ยผมเห็นมันเขียนบอกมี stun มี มันมีแต่ stun นี่หว่าเดี๋ยวคาใจเลย ขออีกที 1,700 1,700แล้ว โดน stun 1,900 ตับ34มันต้องอย่างนี้ดิตับ โป๊ะไปที่5โป๊ะ 1,800 1,700โอเคลดลงลดลงลดลงแล้วลดลงแล้วทุกคนเหลือ 1,700แล้ว 1,700จากที่เรา 1,800กับ 1,900นะครับอันนี้มี 1,700เอาดีซะงั้น ตับ 1,800 ตับ 1,900 ตับตัน ตับ 1,800โอ้ไปหนึ่งทีตายอันนี้เลือดหมดอันนี้เลือดหมดเดี๋ยวอีกรอบนึงอีกรอบนึง เดี๋ยวเราหลังจากนี้เดี๋ยวเราไปลองในดัน กันนะครับในดันเพราะว่าในดันอ่ะมัน monster มันเก่งขึ้นอะไรเก่งขึ้นอาจจะมีอะไรที่แตกต่างกว่านี้ ตับ 1,900ตับ ตับ 1,800ตับ 1,900กระโดด กระโดดมา โบ้ไปทีแบงบอก โบ้ไปทีแมงบอกไอ้กากเอ้ย บอสแม่งอ่อนแบบตีกากนี่หว่าเลยตีติดบล็อก ตับไปทีบล็อกกระจายตับไปที่บล็อกกระเด็น ตับไปที่บล็อกอีกแล้ว1,800 1,700โอ้ไปที่ 1,900นะครับ โอ้ไปที่ 1,900นะครับ ตับไปที่แม่งเอ้ยบล็อก ตับไปที่ 1,500โอเคชัดแล้วคือณตรงนี้ไม่มีความแตกต่างอะไรที่มากมายเลยนะครับ เปิดหน้าแดงใช่ไหมครับเปิดหน้าแดงให้บอสลองตีดูใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองเปิดหน้าแดงด้วย เอาแต่หน้าแดงผมจะตายง่ายนะ ประเด็นคือหน้าแดงหน้าแดงผมจะตายง่ายส่วนที่ใบเฟิร์นบอกว่าถ้าเกิดมันน้อยจะไม่ค่อยเห็นผลใช่ไหมอันนี้พี่ไม่รู้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเราเปิดแต่หน้าแดงผมจะตายแบบตายเร็วเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยว ลองดูแล้วกัน มาสิเดินมา กุ๊ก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  มาหน้าแดงนะครับเดี๋ยวหน้าแดงพร้อมกับบัฟนี้น่าจะได้สักหน่อยตับไปหนึ่งทียังนะครับ ตับไปที 4,700ตับไปทียังไม่ขึ้น ตับไปทียังไม่ขึ้น ตับไปที 4,800ก็แสดงว่าจะอยู่ประมาณ 4,700 และ 4,800 4,900 เยอะที่สุด โดยเฉลี่ยนะ โบไปอีกหนึ่งที โดดทีตายหาลีสุด ประมาณ 4,700 ถึง 4,900 เท่าที่เห็นนะบวกลบสักประมาณ 4,500 และ4ถึง 5,000 ละกันนะตั้งแต่ 4,500 ถึง 5,000 เราเอาบวกลบไปแล้วกันเพราะว่า เราไม่สามารถยืนนานได้ เดี๋ยวเรามาลองใส่ ชามนี้ดูอันนี้ที่เพื่อนขอมานะครับเป็นแบบใช้หน้าแดงลองดูไม่เสียหายครับเราต้องลองดู ไอ้ที่ผมมาลองตรงนี้นี่ผมไม่เคยลองนะผมมาลองพร้อมเพื่อนๆเลยนะเว้ยแล้วผมก็เลือกที่จะซื้อมาเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเหมือนทุกคนรู้สึกตอนนี้อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าผมก็เลยเลือกที่จะซื้อมานะแล้วผมก็อยากใส่แต่ ผมกำลังเริ่มไม่ค่อยมั่นใจแล้ว เดี๋ยวเราโอเคเราเปลี่ยนแล้วนะเราใส่เป็นชามเหลืองเรียบร้อยแล้วนะครับ ชามเหลืองแล้วเมื่อกี้ ตั้งแต่ 4,500 จนถึง 5,000 นะครับโดยเฉลี่ย ดูอีกทีก่อนว่ารอบนี้จะประมาณไหน 8,000 ถ้ากระโดดครับ 4,800 ตับ 5,000 ตับ ตายแล้วกูตายแล้ว ไอ้ คือ ก็ไวไปยังไม่ทันลองอะไรเลยมันเร็วไปบอกว่า3 ทีตายห่าเลย เดี๋ยวขออีกนิดนึงแล้วกันเมื่อกี้มันตายไวเกินอ่ะมันไวเกินไป ไอ้เหี้ย3 ทีตายห่าเลย ไอ้เหี้ยเอ้ย3 ทีตายแล้วยังไม่ทันอะไรเลยอ่ะ เมื่อกี้เราใส่ อันนี้เรายืนได้ประมาณสัก 5-6 ทีใช่ป่ะมันจะบล็อกเยอะ แต่เมื่อกี้เราไม่บล็อกเลยเว้ยเราโดนทุกเม็ดเลยอ่ะไอ้เหี้ยปวดหัวเลย ปวดหัวเลย เดี๋ยวขออีกทีก่อนจะไปลงดัน มาเอาใหม่ ตับไปหนึ่งที 3,400 ตับไปทีแม่งกระโดดทุบอย่างเดียวเลย มีบล็อกแล้วมีบล็อกแล้ว ให้มันยืนแบบดูดีหน่อยเวนเอาบล็อกบ่อยเลยรอบนี้ เอาหยุดตีทำไมเราตีมา 4,600นะครับ 4,600นะครับ บล็อกอีก บล็อกอีกแม่งเลย บล็อกอีกแล้ว 4,700ครับ บล็อกอีกแล้ว ทุบไปหนึ่งทีบล็อกด้วย ทุบไปอีกที 7,800แต่เมื่อกี้ไม่นับนะเพราะว่ามันเป็นท่า skill เท่ากันประมาณ 4,500 ถึง 5,000 เหมือนกันเลย ถ้าตามที่เพื่อนๆเห็นนะเห็นเหมือนกัน 4,500 ถึง 5,000 เพราะฉะนั้น ผมยังไม่เจอความแตกต่างนะไม่ว่าจะตอนเปิดหน้าแดงหรือตอนไม่เปิดหน้าแดง ความหมายไม่ต่างกันเดี๋ยวไปลองกับดันแล้วกัน เดี๋ยวเราจะลองกับ ลูกน้องตรงนี้ลูกน้องตรงนี้รู้สึกว่าจะตีผมเข้าอยู่นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ที่ผมเข้าแหละ ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิ ที่เราอยู่ที่ประมาณ เวน10กว่า30กว่าน้อยไปอ่ะเดี๋ยวถอดชุดสักชิ้นแล้วกัน50กว่า ยังน้อยไปไหม ประมาณนี้ถอยชิ้นแล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้200กว่า200กว่า เราจะโดนอยู่ที่ประมาณ ตั้งแต่นะครับตั้งแต่ประมาณ200 300 180สูงสุดคือ300เท่าที่เห็นตอนนี้200 300เต็มที่200 300 200 300นะ200 100กว่า ไปจนถึง300นะ270 270 140 170 200 200กว่าประมาณนี้260แล้วก็จะมี300แต่300นานๆจะขึ้นสักครั้งหนึ่งอ่ะโดยเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ270 280แล้วกันนะครับกับ100กว่านะสำหรับ ชาม ดีดิวเดี๋ยวเรามาลองดูที่ชามเจาะเกาะ ใส่เลย ปับ ชัดเจนไหมเนี่ยอ๋อยัง200 300 200 150 270 300นานๆครั้งเช่นกันครับไม่ได้ต่างกันไม่ต่างนะ เท่าที่เห็นตอนนี้คือไม่ต่างนะครับ100กว่าเหมือนกัน100ยัง100กว่าอยู่นะครับยัง100กว่าอยู่100กว่าจนถึง200และสูงสุดคือ300เท่ากัน ไม่เจอความต่างนะครับ300เห็นไหมมี300เหมือนกัน ไม่ต่างนะครับโอเคดูเรื่องเดี๋ยว ไอตัวต่อไปพวกบอสผมต้องใส่ชุดแหละไปนะเดี๋ยวจะโดนหนักจนเกินไป มาห้าคุณบอสจ๋า เราจะลองกับคุณบอสกันหน่อยนะครับ อัพไปก่อนเลยครับ2,900ครับดอกแรกนะครับ อัพ 3,000 อัพ 3,200นะครับ เรากดนี่ละกันจะได้ยิงกันมานานๆนะครับ อัพไม่เอาบล็อกไปหนึ่งทีอัพไปที2,900นะครับ อัพไปอีกที5,000นะครับค่าจิ้มหัวเรานะครับ ต้นน้ำก็3,000 3,300นะ3,300ตับ3,000ตับ โจ๊ะไปหนึ่งทีใส่ดาบอะไรใส่ดาบคาตาน่าครับไดคาตาน่าครับผม ยังบล็อกอยู่ 2,900 ปุ้ง 3,200 ก็เฉลี่ยนะ จะอยู่ตั้งแต่ประมาณ 2,000 2,900 นะ 2,800 จนถึง 3,500 3,300 3,300 เนี่ย 2,500 ประมาณนี้ วนอยู่แค่นี้นะ เดี๋ยวเราลองมาดูที่ ชามเหลืองต่อ เราโดนนะ ที่เราโดนเมื่อกี้นะครับ ที่เราโดนเมื่อกี้นะครับ ตั้งแต่ 2,500 ไปจนถึง 3,200 3,300 นะครับ อ่ะตีค่าหน่อยสิไว้เอ้ยกูอยู่นี่ โอ้ไปหนึ่งทียังไม่โดนครับ 3,000 นะครับ ถ้าจิ้ม 5,000 นะนี่ 5,000 ไอ้เฮียพูดปั๊บมาปุ๊บเลยถ้าจิ้ม 5,000 3,200 ครับ 2,000 กว่าครับ เอื้อตายเดี๋ยวมาอีกรอบนึงพอดีว่าบัฟผมยังไม่รีนะก็เลยอาจจะช้านิดนึง ไม่ได้ตายไวนิดนึงครับ ครับ 3,000 เหมือนเดิมครับ อัพไปหนึ่งที 3,400 ครับ อัพไปที 5,200 ครับแรงกว่า 200 นะครับ อัพไปทีตายหายแล้วครับ มึงก็ตายไวไปให้กูลองหน่อยเดี๋ยวขอรอบัฟนี้แล้วกันได้ยืนนานนิดนึงนะครับ รอบัฟนี้ก่อน มา ตามไปทีบล็อกก่อนเลยครับ ตามไปทียังบล็อกอยู่ครับ ตามไปที 5,000 ครับ จึกไม่ถึงทีไม่โดนครับ จึกจึกไม่โดนครับ อัพไปที 3,400 ครับ จึกจึก 3,000 จึก 3,400 ครับ จึกจึก 3,100 ครับ โอ้ไม่อีกหนึ่งที 5,000 ครับ ไม่โดนครับ จึกจึกไม่โดนครับ โอ้ม 3,300 ครับผมจึกจึกไม่โดนครับ โอ้ไม่โดนครับ จึกจึกไม่โดนครับไอ้เย้ยเมื่อไหร่มึงจะโดนหรอ ตามไปที่ไม่โดนอีกเวรซ้ำ โอ้ไปที่ 3,500 ครับก็ ชัดแล้วชัดแล้วผมไม่ต้องลองแล้วผมไม่ต้องลองแล้วมันคือแทบจะชัดแล้ว จากที่ลองมานะครับจากที่ผมลองมา ผมไม่รู้หรอกผมไม่อวยของตัวเองด้วย ผมไม่เจอความแตกต่างแล้วกัน ผมไม่เจอความแตกต่าง สำหรับผมผมไม่เจอความแตกต่างถามแล้วถามว่าผมอยากใส่ชามไหน ตรงๆนะผมอยากใส่ชามม่วง และผมจะขายชามเหลืองแต่ถ้าถามผมผมไม่เห็นความแตกต่างนะจากที่เราดูกันเมื่อกี้เพื่อนๆเห็นพร้อมกันเหมือนกันเลย ผมแทบไม่เจอความต่างที่ต่างเมื่อกี้คือ200คือใส่อันเนี้ยจะ 5,000 ยังไม่เคยเจอ 2,500 5,200 แต่ใส่อันเนี้ยมี 5,200 หนึ่งครั้ง ใส่อันนี้คือ 5,200 หนึ่งครั้งเพราะนั้น นี่บอกครับผม ไม่ใช่ใส่ซ้ายมาเลยดีกว่า คือผมไม่เห็นความแตกต่างอะผมเลยแบบ เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่าถ้าผมตีอันนี้ติด ผมใส่อันนี้ ผมจะตีเลย ผมจะตีเลย ถ้าตีติด ผมใส่อันนี้ แต่ถ้าแตกผมใส่อันเดิม จบแค่นั้นแหละ จบเลย ง่ายๆ ไป ป้าไปที เดี๋ยวก็รู้ ว่าจะได้ใส่หรือเปล่า ป้าไปทีวะ ช่วงนี้ขาวมาหลายรอบแล้ว จบนะ ผมได้คำตอบนะ ผมได้คำตอบนะครับ ผมใส่สีเหลืองเหมือนเดิมนะครับ ง่ายๆง่ายๆ ให้เกมเป็นคนเลือกให้เรา ให้เกมเป็นคนเลือกให้เราครับ ผมใส่สีเหลืองเหมือนเดิม ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่น่าจะมีอะไรครับกับการลองชามของผมนะครับ